สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมต้น Blue Tiger นะครับ
ค่ะ ฟ้าวิทยุสื่อสารค่ะ
ครับผมวันนี้เรามา เปิดตัวสินค้าตัวใหม่กัน
ค่ะ
ตอนนี้กระแสของ POC นะครับวิทยุที่
ค่ะ
ใส่ซิม
ใส่ซิมค่ะ
นะครับ เขาเรียกว่าวิทยุระยะไกลโดยไม่จำกัดขอบเขตเนี่ยกำลังมาแรงนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนก็ตาม
ค่ะ
วันนี้เราจะมาดูตัวนี้กัน ตัว FUJITEL
ค่ะ
T แปดแปด นะครับ ตัวใหม่ล่าสุดของค่าย FUJITEL
ค่ะ
นะครับ เป็นตัวใส่ซิมนะครับผมอ่า
ค่ะ ตัวนี้นะคะก็จะฟรีเซิร์ฟเวอร์ตลอดชีพ
ฟรีเซิร์ฟเวอร์ตลอดชีพ
เหมือนตัวอื่นๆนะคะแล้วก็ฟรีอ่าตัวซิมการ์ดหนึ่งปี
อ่า ครับผม หนึ่งปี
นะคะ
ครับผม
อ่า
ซิมการ์ดตัวนี้เราจะให้เป็นโกโม่ไป
ค่ะ
นะครับ ก็คือลูกค้าไปลงทะเบียนซิมเองนะครับ
ค่ะ
อ่า เครื่องตัวนี้ในการลงช่องลงอะไรพวกนี้ทางเราดำเนินการให้ได้นะครับ หรือลูกค้าต้องการ อ่า เอาไป อ่า ทำเองก็ได้ จะทางผมก็จะมีเป็นเจ้าหน้าที่คอยแนะนำ
อ่าเขาเรียกว่ามีเอาไปทางลูกค้าเนี่ยเอาไปเข้าในคอมนะคะ
ครับ ครับ
แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนชื่อเครื่อง
ครับ
หรืออาจจะตั้งช่องเองอะไรเองได้เลย
อ่าครับผม
ค่ะ
อ่า ก็ ก็ตอน ก็ถ้าสามารถทำ ทำได้สองแบบนะครับ จะให้ทางผมจัดการให้แล้วก็ลูกค้าจะเอาไปจัดการเองก็ได้
ค่ะ
เพิ่มช่องเองก็ได้
ค่ะ
นะครับ เรามีเป็น เป็นเจ้าหน้าที่คอยแนะนำให้อยู่นะครับ เวลาซื้อของจากผมทางออนไลน์ก็จะมีเป็นใบที่จะเป็นเหมือนกับ อ่า ใส่เข้าไปในกล่องเหมือนกับวิทยุ พีโอ
แนะนำแนะนำว่าอ่า
ซี ครับ
อ่าขั้นตอนในการลงทะเบียนทำอะไรยังไงบ้างค่ะ
ยังไง ครับผม อ่า จะเหมือนตัวที่ก่อนหน้านี้ที่เราขายขายกันอยู่นะครับก็จะมีไป
ค่ะ
หรือถ้าติดต่อทางผมมาโดยตรง เราก็แนะนำให้ทางโทรศัพท์หรือทางไลน์ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูในกล่องกัน
ค่ะ
นะครับ นอกจากมีตัวเครื่องแล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะมีแบตเตอรี่ให้หนึ่งก้อน
ค่ะ
นะครับ แบตเตอรี่เป็น สามพันสองร้อย มิลลิแอมป์นะครับ
ค่ะ
อ่า ค่อนข้างหนาเลยนะครับ อยู่ได้เป็น เป็นวันนะฮะ พวกนี้
ตัวนี้นะคะที่ชาร์จจะเป็น Type C
Type C เหมือนเดิมนะครับ
นะคะจะไม่มีเป็นแท่นนะคะ
อ่าครับผม จะออกแบบมาตอนนี้ไม่ ไม่ ไม่ใช่เป็นแท่นชาร์จแล้ว ก็จะออกเป็น
ค่ะ
Type C แบบเนี้ย
ค่ะ
เขาครับ
แล้วค่ะ อะแดปเตอร์ก็เช่นเดียวกันนะคะ
ครับ
ต้องระวังอย่าไปเอาอะแดปเตอร์ของที่ชาร์จโทรศัพท์มาใช้
ครับผม
นะคะ ใช้ของตัวที่มากับกล่อง
ครับ
ของเครื่องเลยดีที่สุดนะคะเผื่อว่าอ่าความแรงอะไรไม่เท่ากันนะคะ
ครับผม อ่าไฟขาดไฟเกินอ่า
ไฟอ่า
มันจะเหมือนกับทำให้กระแสวิทยุมันไม่เสถียรนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้เรามาดูอีกอันหนึ่งก็คือไมค์
ค่ะ
ไมค์หูฟังเนี่ยในชุดนี้แถมมาให้นะครับของตัว
ค่ะ
FUJITEL ตัวนี้
ค่ะ
นะครับแล้วก็
แล้วก็จะมีคลิปหลัง
คลิปหลังด้วยนะครับ
นะคะคลิปหลังก็
ครับ
เป็นคลิปหลังแบบใส่น็อตนะคะต้องขันน็อตเข้าไป
ครับผม อ่าฮะ
นะคะ ซึ่งน็อตก็จะมีมาให้เช่นเดียวกันนะคะ
ครับผม
สุดท้ายนะคะก็จะเป็นตัวคู่มือ
ครับ
ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษ
ภาษาอังกฤษครับ
นะคะแต่ว่าถ้าอ่านไม่เข้าใจยังไงถามทางร้านได้ตลอด
ครับผมวิธีการใช้งานอะไรพวกนี้ถ้าไม่เข้าใจก็ไลน์มาถามผมนะครับก็คือ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ไลน์ ไอ ดี ก็ขึ้นอยู่ข้างล่าง
ค่ะ
นะครับ ตัวนี้นะครับ ด้านหลังก็จะมี เอ็น ที ซี ไอ ดี แปะอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็
ก็คือใช้ได้โดยที่ไม่ต้องห่วงว่าจะถูกจับ
ครับผม
นะคะ
อ่า ตัวเนี้ยก็มีคนถามมาว่าเครื่องดำๆพวกเนี้ย ถ้าไปพกข้างนอกโดนตำรวจจับไหม พวกนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ
ค่ะ
บอกได้เลยว่าซื้อมาจากผม ซื้อมาจากร้าน
ค่ะ
Blue Tiger เนี่ยเขาขายมานะครับ
ค่ะ
ไม่ต้องกลัวว่าจะโดนจับนะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ตัวนี้ใส่ได้สองซิมนะครับ ก็จะในกรณีที่สองซิมเนี่ยเหมือนกับพื้นที่ไหนสัญญาณตัวไหนแรงมันก็จะสลับไปจับ อ่า ซิม ซิมการ์ดอันนั้น
ค่ะ คลื่นของตัวนั้นค่ะ
แต่จริงๆก็ตอนนี้มันทั่วไปหมดแล้วครับ ไม่ว่าจะเป็นค่ายไหนซิมมีสัญญาณแทบหมดทุกจุดอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ยกเว้นในป่าลึกนะครับ ในป่าลึกในถ้ำอะไรพวกนี้
ค่ะ
อาจจะไม่ได้นะครับผม
ค่ะ
อ่า ตัวนี้เสาถอดไม่ได้นะครับเสาจะติดอยู่กับเครื่องเลย
ค่ะ
ดี หนึ่ง ก็คือไม่ต้องเปลี่ยน ไม่ต้องกลัวหาย
ค่ะ
ไม่ ไม่ต้องกลัวว่าขั้ว บี เอ็น ซี หรือขั้วต่างๆที่อยู่ในเครื่องมันจะหลุด เขาใส่มาให้
ค่ะ ค่ะ
ใส่มาให้เลยนะครับ
ค่ะ
ซื้อจากผมเนี่ย ตอน อ่า ตอนนี้ร้านค้าทั่วไปก็จะขายอุปกรณ์มาตรฐานตามนี้แต่ถ้าสั่งกับ
ค่ะ
Blue Tiger มีพิเศษอีกอย่างหนึ่งนะครับ หนึ่งก็คือซองหนังให้ไปด้วย ผมทำซองหนังให้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยเราเหมือนกับป้องกันให้ลูกค้าใช้เครื่องได้อย่างยาวนาน
ค่ะ
เราแถมซองหนังเข้าไปเลยนะครับ
ค่ะ ก็เราจะแถมเป็นสีดำให้นะคะแต่ถ้าใครอยากได้สีอะไรแบบพิเศษ
สีดำให้นะครับผม ครับผม
แจ้งมาได้
ครับผม
แต่ถ้าไม่ได้แจ้งเนี่ย เราก็จะแถมเป็นสีดำไปให้เลย
มาตรฐานคือสีดำนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
อ่า ก็ ก็จะเป็น อ่า ซองหนังที่เราแถมไปนะครับ
ค่ะ
อ่า
accessory ก็มีเหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นพวก
อือฮึ
อ่า ยางรัดเสา
ครับ
นะคะ หรือว่า เอ่อ ที่ห้อยโทรศัพท์เนี่ย
ครับ
ตัวเนี้ยเราไม่ได้แถมหรอก แต่ว่า
แต่มีขาย มีขายอยู่
ถ้าอยากได้นะคะก็เรามีขาย
ครับ ครับผมครับผม
ค่ะ
ราคาก็ปกติเลยไม่แพง
ไม่ไม่ไม่แพงเราก็จะขายแบบ
ครับผม อ่า ประหยัด ราคาประหยัดครับผม
ราคาประหยัด ค่ะ
อ่า แล้วก็อีก อีก อีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าสงสัยพวกการใช้งานเนี่ย ก็ ก็อย่างที่บอกอะครับ
ค่ะ
แอดไลน์มาบางท่านก็ไม่เข้าใจว่า
ค่ะ
ว่า อ่า ตัว เอ่อ POC ใช้ยังไงแบบไหนยังไงบางทีคำถามพวกเนี้ย ไม่ ไม่ ไม่แปลกนะครับ ไม่แปลกที่จะถาม
ค่ะ
เพราะว่ามันเป็นอะไรที่ใหม่กับ กับประเทศเรานะครับ อันนี้คือยางรัดเสา
ค่ะ ยางรัดเสา
อ่า ครับผม
นะคะ
บางคนจะเป็นแฟชั่นนะครับ มีหลากหลายสีมากเลย
เดี๋ยวใส่ให้ดูนะคะ
อ่า เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับ ก็คือมีทั้งสีน้ำเงิน มีทั้งสีเหลืองอะไรพวกนี้ครับผม
ค่ะ
เยอะแยะไปหมดนะครับ บางท่านก็เหมือนกับชอบตกแต่งเครื่องนะครับก็จะดูสวยงามนะครับ
ค่ะ
อ่า แล้วก็
ถ้าชอบแบบไม่เหมือนใครอะไรอย่างนี้
ใส่สามอันก็ได้ ไม่มีใครเขาห้ามนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวใส่สองอันให้ดูก่อน
อ่า ครับผม
นะคะ ประมาณนี้
ครับ ไม่ผิดกฎหมายครับ ใส่เสายางหรืออะไรพวกนี้ไม่ผิดกฎหมาย
ค่ะ ค่ะ
ครับผมสามารถที่ที่จะสั่งซื้อได้แยกต่างหาก
ก็จะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ โปรโมชั่นของเราตอนนี้ราคาเครื่องเนี่ย อ่า ตอนนี้ประหยัด
อยู่ที่พันเก้าร้อยเก้าสิบ
พันเก้าร้อยเก้าสิบเนี่ยคือได้ได้ครบชุดเลยนะครับมีซิมให้ด้วยปีหนึ่งนะครับตอนนี้เป็นถือว่าเป็นตัวที่ถูกที่สุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ แล้วก็มีซองหนังด้วย
มีซองหนังด้วย
ค่ะ
นะครับ ก็ถ้ามีจำนวนนะครับ หรือจะให้ไป demo ในสถานที่จริง
ค่ะ
ติดต่อ add ไลน์มานะครับผมสามารถที่จะวิ่งไปทดสอบให้ได้ในกรุงเทพปริมณฑลนะครับผม
ค่ะ ค่ะ สนใจ
โอเค
อ่าอยากซื้อนะคะในแอปนะคะ Shopee Lazada เราก็จะมีลิงก์ให้อยู่ใต้คลิปนี้นะคะ
ครับ ครับ ครับผม
กดคำว่าเพิ่มเติมนะคะ เดี๋ยวก็จะเจอลิงก์นะคะก็สามารถที่จะคลิกเข้าไปแล้วก็เข้าไปเลือกซื้อได้เลย
ครับ ครับผม ครับ
นะคะ ก็จะมีทั้งเครื่องด้วยอ่าพวก
ครับ
accessory ต่างๆ
ครับ
ถ้าอยากได้อันไหนก็ลองเลือกซื้อได้เลย
ได้ครับผม โอเค วันนี้เรามาแนะนำสินค้าตัวใหม่
ค่ะ
เดี๋ยวมีอะไรใหม่ๆมาเดี๋ยวจะมาแจ้งนะครับผม
ค่ะ โอเควันนี้เราก็ต้องขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้ค่ะ
ครับผม ครับอย่าลืมนะครับ
อย่าลืมค่ะคิดถึงวอคิดถึง Blue Tiger ค่ะ
คิดถึงวอคิดถึงบูไทเกอร์ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ